บ้านที่เป็น Talk of the Town ที่สุดนะตอนนี้นะคะ ได้รีโนเวทเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ ซึ่งบ้านหลังนี้นะคะ มีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยว่ารีโนเวทเยอะไหมและแก้ไขตรงไหนบ้างค่ะ
ค่ะแพทกับไมค์เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบริษัทเราเนี่ยรับซื้อบ้านหลังนี้เพื่อเป็นทางออกให้กับเจ้าของบ้านค่ะและตั้งใจรีโนเวทเพื่อส่งมอบบ้านที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ
ซึ่งการมารีวิวบ้านหลังนี้นะคะ ไม่ได้มีเจตนาเพื่อที่จะโจมตีใครค่ะ แต่อยากพาทุกคนค่ะมาดูว่าเราตั้งใจแก้ไขทุกจุดจริง ๆ ค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าบ้านหลังนี้มีสภาพที่ไม่ดีนะคะ แต่ทางเราเนี่ยตั้งใจรีโนเวททุกหลังให้ออกมาอย่างดีที่สุดค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะและซึ่งแพทกับไมค์เนี่ยก็ได้มาอยู่กันที่บ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งตัวบ้านหลังนี้นะคะจะอยู่ด้านในริมสุดค่ะ ตัวบ้านนะคะมาในเนื้อที่ 67.5 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย 145 ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านแบบ 3 ห้องน้ำ 3 ห้องนอน และ 2 ที่จอดรถค่ะ
ค่ะทุกคนจะเห็นได้เลยนะคะว่าบ้านเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยค่ะถ้านึกภาพไม่ออกเนี่ยเดี๋ยวแพทจะขึ้นรูปเปรียบเทียบไว้ให้ดูนะคะ
เห็นไหมคะทั้งการทาสีใหม่และปรับปรุงรั้วเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไหมคะว่าเราปรับปรุงอะไรไปอีกบ้างค่ะ
ได้เลยค่ะเดี๋ยวไปเริ่มกันที่โรงจอดรถกันเลยนะคะ
ตัวโรงจอดรถนะคะ เราก็ได้ทำการปรับพื้นค่ะ แล้วก็ปูกระเบื้องให้ใหม่ค่ะ ซึ่งแบบเดิมๆนะคะ จะไม่มีการปูกระเบื้องมาให้ค่ะ กระเบื้องที่เราเลือกใช้นะคะ ก็เลือกใช้ในโทนสีเดียวกับตัวบ้านด้วยค่ะ
ค่ะและในส่วนต่อเติมที่อยู่ด้านบนหลังคาโรงจอดรถนะคะเราก็ได้ทำการรื้อออกและแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านกันต่อเลยนะคะ
ค่ะไปกันเลยค่ะ
พอเราเข้ามาภายในนะคะ ก็จะพบกับโซน living area ที่มีขนาดกว้างๆแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งตัวพื้นนะคะ เราก็ได้ทำการเปลี่ยนเป็น SPC ไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ตัวผนังนะคะ ได้มีการสกิมผิวแล้วก็ทาสีให้ใหม่ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะการทาสีขาวนะคะนอกจากจะช่วยให้ดูสบายตาแล้วเนี่ยยังช่วยให้ห้องเนี่ยดูโปร่งโล่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวยังไงน้องไมค์พาไปดูห้องครัวกันต่อเลยนะคะ ซึ่งทางห้องครัวนะคะก็มีประตูกระจกสไลด์แบบนี้ค่ะ ช่วยแบ่งโซนได้อย่างชัดเจนค่ะ ภายในห้องครัวนะคะ เราก็ได้ทำการปูเคาน์เตอร์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยพร้อมกับติดตั้งระบบน้ำประปาค่ะ พร้อมใช้งานเลย มีหนึ่งส่วนที่ทุกคนน่าจะเป็นกังวลมากๆเลยจากคลิปนี้ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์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 ช่วยลูกด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดยทางเรานะคะได้มีการตรวจเช็คจุดที่อาจจะเกิดปัญหาในอนาคตไว้ให้แล้วค่ะ แต่ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจุดที่เราตรวจเช็คหรือแก้ไขนะคะ มีระยะเวลาตามการใช้งานค่ะ ฉะนั้นควรที่จะตรวจสภาพบ้านอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะมากันที่ห้องน้ำชั้นที่ 1 กันต่อนะคะ ภายในห้องน้ำเนี่ยเราได้เปลี่ยนสุขภัณฑ์ให้ใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกระเบื้องพื้นผนัง เรารื้อของเก่าออกและเปลี่ยนรีโนเวทเป็นโทนสีขาวครีมแบบนี้เลยค่ะค่ะและในส่วนของห้องนอนชั้นที่1นะคะ ก็มาพร้อมกับระบบระบายอากาศนะคะ บอกเลยค่ะว่าห้องเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะคะ สามารถทำเป็นห้องอเนกประสงค์ หรือจะทำเป็นห้องสำหรับผู้สูงอายุก็ได้เช่นกันค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยค่ะแพท
อ๋อ เสียงที่ได้ยินเมื่อกี้ใช่ไหมคะ จะเป็นเสียงที่ออกมาจากระบบรักษาความปลอดภัยในตัวบ้านค่ะ ซึ่งจะเกิดเสียงก็ต่อเมื่อมีคนเดินผ่านนั่นเองค่ะ
และสิ่งที่2นะคะที่สังเกตได้ง่ายมากๆเลยที่เราได้ทำการปรับปรุงให้นะคะ ก็คือตัวพื้นของชั้นที่2ค่ะ ซึ่งเราได้ปูพื้นเป็นแบบลามิเนตนั่นเองค่ะ ห้องแรกที่น้องไม้พามาชมนะคะ คือห้องนอน Master Bedroom ค่ะ ที่มีขนาดกว้างมากถึง 27 ตารางเมตรค่ะ และยังมีประตูกระจกบานเลื่อนตรงนี้นะคะ ที่สามารถเชื่อมไปยังกับระเบียงหน้าบ้านค่ะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ เขาก็จะเป็นทางเดินที่ทอดยาวแบบนี้เลยค่ะ สามารถจัดเป็นมุมพักผ่อนหย่อนใจจิบกาแฟยามเช้าได้อย่างสบายๆ และที่สำคัญนะคะห้อง Master Bedroom ค่ะ ก็ยังมีห้องน้ำภายในตัวที่กว้างมากแบบนี้เลยค่ะ ความพิเศษของห้องน้ำ Master Bedroom นะคะ ที่เราได้ทำให้ก็คือการเปลี่ยนโถสุขภัณฑ์ให้เป็นระบบอัตโนมัติค่ะ ช่วยลดการสัมผัสเพราะว่ามีระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวค่ะ แถมยังสามารถสั่งงานผ่านรีโมทได้ด้วยนะคะ
ค่ะและมาต่อกันที่ห้องนอนที่ 2 นะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะมีขนาด 18 ตารางเมตรค่ะ ซึ่งไอเดียจาก AI ที่แต่งห้องไว้ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าห้องนอนนี้นะคะ ก็มีขนาดกว้างพอที่จะสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ตามความต้องการเลยค่ะ มาพร้อมกับห้องน้ำนะคะ ที่แยกโซนเปียกและโซนแห้งไว้แล้วทุกห้องค่ะ
และโครงการที่เราพามาชมนะคะ ก็คือโครงการ Mantana 5 อ่อนนุชวงแหวนค่ะ ซึ่งเป็นบ้านจากแบรนด์แลนด์แอนด์เฮาส์ที่มาในราคาไม่ถึง 8 ล้านบาทค่ะ ซึ่งโครงการนะคะอยู่ติดกับถนนเลียบวงแหวนค่ะ ฝั่งมุ่งหน้าไปทางบางนาตราด แล้วก็ยังเชื่อมต่อกับถนนสายหลักได้หลากหลายเส้นทาง ทั้งบางนาตราดศรีนครินทร์ลาดกระบัง อ่อนนุช สุขุมวิทและยังสามารถลัดไปยังถนนเฉลิมพระเกียรติพัฒนาการได้ง่าย เดินทางเข้าออกตัวเมืองสะดวก ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนมอเตอร์เวย์และทางพิเศษบุรพาวิถีค่ะ
ค่ะและนอกจากนี้นะคะทำเลนี้เนี่ยยังล้อมรอบไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเมกาบางนา โรงพยาบาลจุฬารัตน์ 9 แอร์พอร์ต และโรงเรียนราชวินิตบางแก้วค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการก็มีมาให้ครบเหมือนกันค่ะ ทั้งสโมสร 2 ชั้น ดีไซน์ใหม่สไตล์ Modern สระว่ายน้ำระบบเกลือที่แยกสระเด็กและสระผู้ใหญ่มาให้แล้วเรียบร้อยค่ะ
และมาพร้อมกับห้อง Lounge สำหรับสันทนาการ ห้องฟิตเนส สนามเด็กเล่น และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ ค่ะแพทกับไมค์เนี่ยก็ได้พาทุกคนไปดูห้องทุกห้องในบ้านหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าการที่เราทำรีวิวนี้ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะโจมตีใครนะคะ แต่อยากพาทุกคนเนี่ยไปเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของบ้านหลังนี้นะคะ ที่เราเนี่ยได้ทำการรีโนเวทแล้วก็แก้ไขให้ทุกจุดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ตั้งใจแก้ไขกับทุกๆ จุดที่ทุกคนจะเป็นกังวลอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งใครนะคะที่สนใจอยากเข้าชมบ้านนะคะ ก็สามารถนัดก่อนได้ค่ะ หรือหากใครสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะไมค์กับแพทต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ กับรีวิวบ้าน by Capital Asset สวัสดีค่ะ
รีวิวบ้าน by Capital Asset สวัสดีค่ะ